พวกเรา ชาวจันทร์สว่างนะครับที่รักทุกท่านนะครับ ช่วงเวลาวิกฤตของโลกและช่วงวิกฤตของประเทศไทย ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์เป็นต้นมาจนถึงบัดนี้ ได้รับผลกระทบจากวิกฤตโควิด -19 จันทร์สว่างก็เป็นบริษัทหนึ่งที่รับผลกระทบจากวิกฤตที่ผ่านมา ทั้งเรื่องการเปิดศูนย์ บริการให้กับลูกค้าที่ ศูนย์จันทร์สว่างของพวกเรา แต่ว่าอย่างไรก็แต่นะครับ เราไม่ยืนอยู่กับที่แล้วก็เราก็ไม่ได้เดิน ไปข้างหน้าอย่างช้าๆ เราต้องการที่จะวิ่งนำธงจันทร์สว่าง ไปนำหน้าบริษัทอื่น จึงเกิดโครงการนี้ขึ้นมา โครงการนี้นั้น ทำให้คนทั่วโลก คนในประเทศไทยได้รู้จักจันทร์สว่างมากขึ้น บัดนี้ได้เวลาเหมาะสม ผมขออนุญาตเปิดโครงการเปิดโลกการขายนะครับ สไตล์ New Normal ในบัดนี้ครับดีครับ
ขอบคุณค่ะ
คือในสไลด์ที่ทุกท่านมีอยู่ในมือเนี่ยครับมันมีเป็นขั้นตอนเอาไว้สำหรับการยิง ad ว่าเราอ่ะไอ้ยิง ad ที่เราว่ากันเนี่ยมันมีขั้นตอนยังไงบ้างหากรู้สึกว่าอ้าวแล้วพี่ทำไงอะน้องผมเสนอนะครับเสนอเลย แคปภาพมา หมายถึงว่าแคปภาพคนที่อยากจะจิ้มครับแคปมาเดี๋ยวผมทำให้
เราจะทำ เป็นภาพเชิงซ้อน เป็นภาพบุคคล ไปใส่ไว้ใน ศูนย์ความงามเนาะเป็นภาพ cover page ดีไหมเนาะ เราจะ apply ภาพศูนย์ความงามเพื่อที่จะมาเป็นสติกเกอร์ใส่ลงไป ใน background นะคะเราเข้าไปที่ Google ค่ะ เราจะได้ไม่ต้องแปลงไฟล์ยากเราเข้าไปที่ ChanSawang Beauty Center เราพิมพ์คำว่า ChanSawang Beauty Center
เปิดโลกการขายสไตล์ New Normal หลังวิกฤตชีวิตดี
สวยสวยสวย รวยรวยรวย ChanSawang เย้